ซื้อไก่มาแช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วจ้ะหญิง จนลืมฮอดคาวแล้วเนาะค่ะ อ้ายชัยเหวงรีเควสมาอยากกินไก่ใต้น้ำหญิง มื้อนี้ก็เลยสิพาลูกเพจมาเฮ็ดเนาะค่ะ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายหญิง พริก ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ข่าเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือตะไคร้ใบมะกรูดเด้อหญิง ไก่ใต้น้ำสูตรของเฮานี่ต้องใส่เครื่องหลายๆ จ้ะทุกคน มันจั่งกลมกล่อม แล้วที่ขาดบ่ได้นี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้าเด้อค่ะ น้ำปลาร้าที่เฮาใส่มื้อนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าของครูนงคือเก่าจ้ะหญิง ฉันกินยี่ห้อนี้นะคะ กินมาเป็นปีแล้วจ้ะทุกคน ต้มยำทำแกงใส่ได้หมดนะคะ แซ่บจ้ะ ก็เลยแบบว่าซื้อมาตุนไว้หลายๆ เลยเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็ตามที่เห็นหญิง มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะ อาหารไม่มีสูตรและรสชาติที่ตายตัวนะคะ อยากกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นหญิง ฉันบ่มีหม้อนึ่ง ฉันก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไก่ใต้น้ำนี่บ่ต้องใส่น้ำเนาะหญิง ฉันเคยทำนะ แบบว่าไม่ทำน้ำข้างบนแบบนี้หั้นนะ บ่เฮ็ดเป็นไก่ใต้น้ำ แต่เฮ็ดเป็นแบบว่าอุบไก่จั่งซี้นะ แต่ว่าความนุ่มมันต่างกันแหมหญิง ถ้าเอาน้ำขึ้นข้างบนแล้วให้ไอน้ำมันระเหยลงหม้ออย่างเงี้ย มันสิแซ่บกว่ากันจ้ะทุกคน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิมีตีนไก่นะคะ แล้วก็มีโครงไก่ โครงไก่ซื้อมาแต่แมคโครถูกๆ หญิง โลละ 30 กว่าบาทนึงจ้ะทุกคน หม้อนี่หั่นสามโครงนะคะ แล้วก็ตีนไก่อีกประมาณครึ่งโลจ้ะ มื้อนี้พี่สาวขึ้นมากินนำนะคะ พี่อำพรขึ้นมากินข้าวด้วย หญิงเปิ้นก็ขึ้นมากินนำ เอาแนวกินมากินนำกัน ปลาหมึกย่างเอย อะไรเอย บะแลบแจบจับหลายกันไปพอแล้วแลงเนาะจ้ะ ฉันเร่งตัดคลิปแล้วก็พากย์เสียงหญิง เพราะว่าสิเมือบ้านยาวจ้ะ กลับบ้านตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ ลงมากรุงเทพฯอีกทีก็ประมาณ 17 เมษาเลยจ้ะทุกคน ก็เลยแบบว่าเมือบ้าน ย้านมันยุ่งยากอ้วนอัว แล้วก็อยู่บ้านเนาะจ้ะหญิง ค่อนข้างสิพากย์เสียงยากจ้ะทุกคน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดหอกระจายข่าว หมอหลอกหมอลำ เทศกงสกาล กินกันม่วนซื่นโฮแซวจั่งซี้นะหญิง ย้านแบบว่าเสียงเพลงเสียงตู้เข้าไปรบกวนในตอนที่ฉันพากย์เสียงจั่งซี้นะจ๊ะ ก็เลยแบบว่าเร่งพากย์คลิปเร่งตัดเสียงเนาะค่ะ สำหรับลูกเพจคนใดสนใจสั่งซื้อน้ำปลาร้านะคะ ก็ทักไปที่เพจโรงงานน้ำปลาร้าของครูนงได้เลยเด้อจ้ะ น้ำปลาร้าที่ฉันกินคือน้ำปลาร้าครูนงจ้ะ ลูกเพจถามเข้ามาหลายหญิง บางทีฉันก็อ่านคอมเมนต์เจอบ้าง ฉันก็ตอบ บางทีก็ไม่เจอจั่งซี้นะ ทุกคนก็ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็สามารถทักไปสั่งซื้อได้ที่เพจเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องเอฟซีค่ะ มากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันจ้ะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกผัดกระเทียมพริกไทยหญิง แซ่บๆ บ้านพี่อำพรเพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะ ลาวบอกว่าลาวเป็นคนผัดเอง รสชาติหวานกลมกล่อม ปลาหมึกสดมาก สดแบบหวานฉ่ำเลยจ้ะทุกคน แล้วก็ไก่ใต้น้ำพระธาตุใหญ่ๆแบบนี้เลย อ้ายชัยเหวงมักมักหญิง เป็นเมนูกับแกล้มชั้นดีนะคะ กินกับข้าวก็อร่อย มื้อนี้พากันกินข้าวเจ้าจ้ะทุกคน ไปซื้อข้าวมาแต่ตลาดเนาะค่ะ เพราะว่าคายากอ้วนอัว เฮ็ดกงเฮ็ดไก่แล้วก็มืดค่ำจั่งซี้นะ เลิกงานมาก็ประมาณนี้แหละหญิง กับแกล้มแน่กับข้าวแน่ กินกับแกล้มกันไปเนาะค่ะ ผู้ใดเมือบ้านสงกรานต์อยู่บ่เนาะจ้ะทุกคน คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ ตื่นเต้นอยู่เด้หญิง นับมื้อนับเว็นรออยู่ อยากเมือบ้านหั้นนะ พากันเมือมื้อใดกลับมื้อใด ลงมากรุงเทพฯมื้อใด คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนเพจน้อยๆเพจนี้ของเฮาเด้อ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ